รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
อิสานบ้านโคกน้อยมื้อนี้เนาะค่ะ งัวเพิ่นคลอดลูกเนาะค่ะ หลังจากคลอดลูกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะเพิ่นคลอดตั้งแต่เที่ยงเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้ว เพิ่นบ่ยอมให้ลูกเพิ่นดูดนมเนาะเพิ่นสิถีบ ลูกไปใกล้นมแหน่เพิ่นก็ถีบถีบออกเนาะก็เลยคิดหาวิธีเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิให้ลูกดูดนมเนาะก็เลยพากันขุดหลุมฝังหลักเนาะเฮ็ดคอกเฮ็ดซองเพื่อที่จะขัดขาเพิ่นไว้มัด มัดไว้แล้วก็เอาไม้ขัดขาไว้เนาะเฮ็ดซองเนาะแล้วก็เอาลูกเพิ่นดูดนมเนาะจับ จับปากเพิ่นฝึกให้เพิ่นดูดเองเนาะเพราะว่าออกมาชั่วโมงกว่าแล้วก็ย้านเพิ่นบ่มีแรงเนาะก็รู้สึกว่าเพิ่นก็หิวแรงเนาะก็เลย หาวิธีช่วยเหลือ ลูกเพิ่นเนาะค่ะ นี่ แต่ว่าถ้าลูกดูดซะแท้ก็นิ่งอยู่งัวแม่นี่ก็เพิ่นก็เคยมีลูกแล้วเนาะตัวหนึ่งเพิ่นก็สมหลอดมาเสียเวลาไปอีกปีหนึ่งเนาะบัดนี้เพิ่นเราก็ได้สมปีที่แล้วเนาะช่วงเดือนมิถุนาเพิ่นก็เราก็คลอดเสียเวลาไปปีหนึ่งเนาะว่าซั้นลูกเพิ่นก็สิได้เป็นปีแล้วล่ะค่ะ สมบ่ติดสมหลอดสองเทื่ออันนี้สมจริงเนาะค่ะเอาพ่อพันธุ์มาสมจริงได้ตัวเถิกเนาะค่ะ เกิดวันอาทิตย์ก็สิตั้งชื่อเพิ่นว่าอาทิตย์เนาะอ่า เริ่มดูดได้แล้วค่ะพี่น้องฝึกให้เพิ่นดูดไปเองซะก่อนเนาะที่แรกสิไปดูดตั้งแต่อันสะบือแม่เนาะน่ะ แม่ก็อยาก เห็นบ่ล่ะแม่เพิ่นก็สิอยากอั่นเอาตีนยันลูกนะเห็นบ่ล่ะน่ะยกขาไปพู้นล่ะเออน่ะหลุดแล้วหลุดแล้ว เอาไหมคัดไหมไม้ก็บ่แข็งแรงหลายอ่าน่ะเตะหน้าผากนี่ห้วย วิ่งบักว่าไปเด้ออันตรายอยู่เด้พี่น้องผู้ใดบ่รู้วิธีนี่สัตว์เนาะหวงลูกแหน่หวงนมแหน่ อันตรายอยู่เดะ ดูดนมจุบๆอยู่โอ้ยนมเพิ่นก็เต้าบักใหญ่เนาะ สิมีแห้งไปเติบแล้วได้ดูดนม ที่แรกย้านเพิ่นเมื่อยเนาะเห็นเพิ่นนอนบ่ลุกเนาะก็เลย ให้หลานไปซื้อนมวัวแดงมาอยู่ กับซื้อจุกนมมาว่าสิเอามาให้เพิ่นดูดซะก่อนเนาะ แต่ว่าก็พอดีเฮ็ดซองแล้วก็ ให้เพิ่นได้ดูดเต้าจริงก็แฮ่งดี อ่า ดูดกินหลายๆดูดกินหลายๆนะนะ ก็สิบ่ค่อยแข็งแรงปานใด แต่ก็พอได้อยู่เนาะค่ะ
มันได้ดูดถึกหัวนมอยู่บ่นี่เบิ่งให้นะทางนั้น
ถือว่า <laughs> อ่ะดูดถืออยู่ถืออยู่อ่ะเอาซุปเข้าไปซุปเข้าไป ระวังหน้าผากนำเด้อ
ยุ่งกับกัดพ่อยุ่งเว้ย
อืมเป็นแต่มีแห้งเนาะเบิ่งหัวนม แม่เพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ น้ำนมเพิ่นก็หลายหลายดอกแต่หึ อ่าอ่าดูดเองบาดนี้ดูดดูดเองดูดเอง อ้าวยังสิดูดไปผุนอยู่ เอาเพิ่นมาทางผีใดอยู่บ่ หาไม้มาคัดทางผีนำนี่ ต้องหาไม้อีกอันนึงมาคัดทางผีแม่
เฮ้ยล่ะปากมึงนี่ ปากตัวนี้เนี่ย โอ้ตัวสูงหลายเว้ย
โตเพิ่นสูงเนาะพอเพิ่นผู้ โตบักใหญ่เนาะพี่น้อง นั่นระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อ
เขาแล้วบ่
จักแนมบ่เห็น คือสิเข้าแล้วล่ะ อ้าวหลุดแล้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 วเอามันออกไหม อันตรายพี่น้องอันตราย ไม้บ่แข็งแรงเว้ย มันต้องคัดสองข้าง ดูดเองได้บ่ ฝึกให้มันดูดเอง อ่ะดูดเองเลยอาทิตย์ดูดเอง ดูดเองอาทิตย์ อาทิตย์ดูดเองเลยบักละ ลูกกินนมก็สิได้ก้มกินเอาแหล้วเนาะเพิ่นสูงเพิ่นเกิดมาสูงหลายเนาะพี่น้อง อืมนั่นล่ะหัวนั่นล่ะใหญ่หลาย ลูกดูดก็สิมีแรงนมตั่วมันจั่งบ่ตึง สิแพงไว้เฮ็ดหยัง อืม หัวนี่บ่ทันได้กินอยู่หัวนี่ หัวใหญ่หลายเนาะ
หิวหญ้าขนาดได้
ฮะ
<coughs> ออกลูกหิวหญ้าขนาดได้
เกี่ยวหยาไหมมันอยู่แล้ว
หญ้าอยู่เรือน
เฮ้ยล่ะ ว่ามือกูนี่ <laughs> เดือดมือกู <laughs> มือกูนี่หัวนมอยู่นี่
เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวซอยจับเอานะพี่น้อง
ว่าได้เอาน้ำเกลือมันกินหรอบ่
กินแล้ว แต่
ปวดมือละกูก็ได้นั่นอิ่มตาแท้
พุ่นเอาหัวน่ะน้ำนมไหลปกๆอยู่พุ่น
มันเจ็บเลยเนี่ย
นี่ๆๆ โอ้น้ำย้อยปกๆอยู่พี่น้องเบิ่ง อู้
นี่น้ำนม
น้ำนม น้ำนมดีหลาย เป็นตาลูกใหญ่ไวอยู่ดอก
มันถือว่าอะไรเนี่ย
จักถูกอยู่
คือจังตัวนี้ก็หย่อย
เออหัวนั่นย้อยปกๆอยู่ตาม
เออหน่อยกินดูให้ค่อยๆปวดแขนล่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นดูดเบิ่งเพิ่นดูดเบิ่งเพิ่นดูดอ้าดูดเอง มันต้องน้ำนมไหลย้อยพี่น้อง น้ำลมไหลย้อย อืมแต่มีแห้งขนาดเลย อ่ากินหลายๆ อืม
โอ้ยนั่งแขนกูเฮ็ดหยังเนี่ยยืนดีๆบ่ได้บ่กูปวดแขน
นั่งกินแล้ว สบายนะ ได้กินแล้วสบาย
มันหนักแค่นี่
มันหนักอยู่เด้ออุ้มมาแล้วอู้
ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่ขนาด
เออ
มันคือออกง่ายแถบุนี่เนาะใครอยู่ออกง่ายอยู่
นอนเหยียดนิ่งเบ่งจนสุดมันจึงลุก อันบ่มื้อเช้าบ่ได้ย่างจักเม็ด
อืม ก็ถือว่าเพิ่นคลอดง่ายเนาะพี่น้อง ลูกเพิ่นตัวใหญ่เดะ
มันเป็นน้ำเหลืองเนี่ยนมเป็นน้ำเหลือง
เออ น้ำ
มันนอนตำอิดเนาะ
ที่แหละ โอ้ ไปร้านใดก็บ่ได้กิน นมงัวจืดตั่วนี่
คนกินเองบัดนี้
เออ กินเองแล้วเว้ย
เอออ่านั่งแขนกูนี่ละ
จับให้มันกินเอา
น่ะพี่น้อง ลุ้นกันขนาดพี่น้องเอ้ย นั่น ให้หลานไปซื้ออั่น นมกล่องมาว่าสิเอาให้เพิ่นกินซะก่อนเนาะ ย้านเพิ่นหิวแรง
ถ้ามันนั่นได้ไข่เนาะถ้ามันขาบได้ ไปกินเองนั่นล่ะ
น่ะ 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 โอ้ย
นั่งก่อนแล้วกันจะข้าวมันนี่
อา ลุ้นกันต่อไปพี่น้องว่าถ้าปล่อยธรรมชาติเพิ่นสิให้ลูกเพิ่นดูดบ่ คิดว่าเพิ่นให้เพิ่น เพิ่นสิให้ดูดอยู่ดอก แต่ว่าลูกเพิ่นก็ต้อง ดูด รู้จักแบบ
เออเอาไปไว้เดี๋ยวเอาไว้นี่ละให้มันเย็นที่นี่แล้วก่อน
รู้จักดูดนำเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง
ไปโลดมั่งบาทเดียวได้
ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้อีสานบ้านโคกน้อยนำแหน่เด้อค่ะ
ลามเต้นออกมาได้
เพื่อจะเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อต่อไปอีกค่ะ ลุ้นกันต่อไปเนาะว่าเพิ่นสิให้ ลูกเพิ่นกิน ลูกเพิ่นสิกินเป็นบ่เนาะพี่น้อง ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ